วิธีประกอบเฟืองเชื่อมเพลาระหว่างเพลาลูกเบี้ยวด้านไอดี และเพลาลูกเบี้ยวด้านไอเสีย โดยมีเฟืองสะพานตัวนี้เป็นตัวเชื่อมกลาง ด้านในก็จะเป็นน็อตเบอร์ 17 เป็นลูกปืน ลูกปืน ลูกปืน ข้างในก็มีรูของน้ำมันเครื่อง รามทำงานมันจะหมุน วนแกนตัวนี้ แล้วขันเข้าไป โดยช่องว่างจุดนี้ มันก็อยู่ตรงของรูน้ำมันเครื่อง ก็จะมีน้ำมันเครื่องไหลออกมาขณะที่เครื่องนั้นทำงาน ไหลเข้าไปในร่องนี้ ทำให้เกิดการหล่อลื่นบนแกนตัวนี้นั่นเอง จากภาพด้านในนั้นผมจะทำสีไว้ ฝั่งขวา อันนี้ฝั่งขวา อันนี้ฝั่งซ้าย เรามาดูเพลาลูกเบี้ยวด้านฝั่งไอดี จะสังเกตได้ว่าจะมีจุดอยู่ตรงกลาง เป็นสี ก็คือสีขาวฝั่งซ้ายและสีขาวฝั่งขวา ก็จะมีจุดอยู่ตรงกลาง ดังนั้นสีชมพูที่ผมกาไว้ฝั่งซ้ายนั้น จะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างจุดสองจุดที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ก็คือลักษณะนี้ จะสังเกตว่ามุมซ้ายเป็นจุดสีขาว มุมขวาก็เป็นจุดสีขาว ตรงกลางก็เป็นสีชมพู เพราะฉะนั้น เราใส่สะพานเชื่อมเฟืองจะต้องใส่แบบนี้ ทั้งฝั่งเพลาลูกเบี้ยวด้านไอดี และ ฝั่งเพลาลูกเบี้ยวด้านไอเสีย